ขอเชิญเที่ยวงานฉลองสมโภชพิธีเททองหล่อพระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ณ วัดถ้ำเขาไม้รวก ตำบลอ่างทอง อำเภอทับสแก ประจวบคีรีขันธ์ ในคืนวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคณะลูกแม่สำเนียงจากบ้านกรูด นอกจากนี้ยังมีพิธีลอยไฟโคมยี่เป็ง ซึ่งเป็นประเพณีทางภาคเหนือ เป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมไทย เพื่อเป็นการปล่อยลอยสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ออกไปจากชีวิต รายได้ทั้งหมดถวายให้วัดถ้ำเขาไม้รวก เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในงานพิธีเททองหล่อพระ และในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระ โดยพร้อมเพรียงกัน อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวงานฉลองสมโภชเททองหล่อพระ ณ วัดถ้ำเขาไม้รวก หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ อิ่มบุญอิ่มกุศล สนุกแน่นอน